สวัสดีค่ะ ช่องรุณี channel นะคะ วันนี้อากาศดีมาก ออกมาปั่นจักรยาน ที่สนามกีฬาโคโบโวค่ะ บรรยากาศดีมากๆ ออกกำลังกาย เด็กออกกำลังกายที่สนามกีฬา เยอะๆ กล้องก็ได้ ปั่นจักรยานอ้อมสนามกีฬา มีสนามฟุตบอลค่ะ เด็กๆออกกำลังกาย เยอะแยะเลย หลังเลิกงานค่ะ แดดออก สิบห้าสิบหก องศา ที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ต้องออกกำลังกาย ไม่ออกกำลังกายหนาวมาก ร่างกายต้องการ power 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 สนามกีฬาไปค่ะไป ไปค่ะไป ทางโคโบโวแล้วค่ะ ตามไปวัด สนามกีฬาสมารีน สมารีน เป็นป่า เป็นทางเดิน เป็นทางเดิน เป็นสะพาน สะพาน น้ำไหล เสียงน้ำไหล เสียงน้ำไหล ปั่นจักรยาน ชมธรรมชาติ ตอนนี้จะเข้า winter แล้วค่ะ หน้าสม หน้าหนาว จะเข้าหน้าหนาว ใบไม้ก็ร่วง ปั่นจักรยานมือเดียว อากาศดีคนออกกำลังกายเยอะๆค่ะวันนี้ แต่แต่ตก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  ตกทางซะละ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรุณี channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ แดดออกดีดี